เมื่อเลือก 3 รายการเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะกลับมาสู่หน้าจอหลักนะคะ ที่เราสร้างใบสั่งขาย ก็คือจะให้เห็นว่ารายการสินค้าที่เราเลือกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะทีมขายก็ต้องมาทำการตรวจสอบเอกสารนะคะ แล้วก็ทำการระบุจำนวนที่ต้องการขายสินค้านะคะ แล้วก็ระบุราคาขายนะคะ โดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราตั้ง Price List นะคะ ในโปรแกรม SAP เรารองรับในส่วนของการสร้างชุดราคาขายนะคะ ก็คือ Price List จะเป็นการสร้างเหมือนเป็นแคตตาล็อกขายนะคะ ว่าถ้าเราขายกับลูกค้ากลุ่มนี้เจ้านี้นะคะ เราจะตั้งราคาขายไว้ที่ราคาเท่าใดนะคะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยให้กับทีมขายเนี่ยไม่จำเป็นต้องจำราคาสินค้านะคะแล้วก็ลดความผิดพลาดในการใส่ราคาที่ไม่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมานะคะเรารองรับในส่วนการให้ส่วนลดแต่ละรายการสินค้าด้วยนะคะ โดยรองรับส่วนลดแบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ระบบก็จะคำนวณให้ว่ากรณีที่เรามีการให้ส่วนลดของแต่ละรายการสินค้าเนี่ยนะคะ เราจะเห็นยอดสุทธิของแต่ละรายการเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เป็นราคาหลังหักส่วนลด เมื่อเราระบุจำนวนระบุราคาขายระบุส่วนลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ใช้งานนะคะก็ต้องมาทำการตรวจสอบว่ายอด total ทั้งหมดนะคะของเอกสารเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ส่วนลดในโปรแกรมของ SAP นะคะ นอกจากจะให้ส่วนลดตามรายการแล้วนะคะ ยังสามารถให้ส่วนลดท้ายบิลได้ด้วยนะคะ โดยส่วนลดนะคะ ส่วนลดท้ายบิลเนี่ยสามารถให้เป็นแบบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ หรือให้เป็นยอดเน็ตนะคะก็ได้นะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยทีมขายนะคะ หากมีการจัดโปรโมชั่นนะคะ หรือการมีดีลกับลูกค้าเนี่ยก็คือสามารถนำมาใส่ส่วนลดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ระบบก็จะคำนวณยอด ทั้งหมดของบิลใบนี้นะคะ ว่ามีใบสั่งขายใบนี้มียอดทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ที่เราจะขายให้กับลูกค้าค่ะ